แท่งต่อไปจะเป็น final นะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ตรงนี้แน่นอนนะฮะตรงนี้เป็นแนวรับนะครับน้อง กราฟภาพรวมใหญ่ๆเป็นขาขึ้นนะครับ นี่นะครับแนวรับตรงนี้โดนแล้วมีอาการนะครับเห็นไหมครับ โดนแล้วมีอาการแท่งต่อไปเป็น final ครับพี่อัยสวนแน่นอนนะฮะที่แนวนี้นะครับ อยู่ที่ว่าจะเปิดลงมาไหมหรือเปิดแล้วขึ้นเลยนะฮะ อยากจะได้จุดเข้าที่เส้นสีเหลืองนะครับ ไม่ลงแล้วครับพี่อัยกดเลยนะฮะอ่ะมานะครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับชัดเจนนะครับแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งโดจินะครับจริงๆแล้วพี่อัยอยากให้กราฟลงมาที่เส้นสีเหลืองนะครับแต่ว่ากราฟเปิดนะครับแล้วทำท่าจะดีดเลยนะครับพี่อัยก็กด follow ตามไปเลยในแท่ง The Final นะครับ มาดูนะครับว่า Final จะเป็นยังไงนะครับ ดีดแล้วนะฮะ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนสวยงามนะครับสวยงามไม่น่ามีปัญหาครับ นี่นะฮะ The Final นะครับชัดเจนครับผม ภาพรวมใหญ่ๆมันก็เป็นขาขึ้นนะน้องๆนะภาพรวมใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับนี่นะครับ ปรับยกโลยกไฮสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็สวยงามนะครับลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม